ชาวไทยจีน หรือไทยเชื้อสายจีน คือชาวจีนที่เกิดในประเทศไทย หรือเป็นเชื้อสายของผู้อพยพชาวจีน หรือชาวจีนโพ้นทะเล คนไทยอีสานและไทยลาวส่วนใหญ่อาจเรียกว่าเจ๊ก ส่วนมากมักเป็นเชื้อสายจีนแต้จิ๋ว รองลงมาได้แก่ จีนแคะ จีนไหหลำ จีนกวางตุ้ง จีนฮกเกี้ยน สำหรับการเข้ามาตั้งถิ่นฐานของชาวจีนในประเทศไทย มีหลักฐานเด่นชัดในสมัยอยุธยา สืบเนื่องมาจนถึงสมัยรัตนโกสินทร์ โดยเข้ามาตั้งรกราก ทำการค้าขาย และทำการรับจ้างทั่วไป การทำทางรถไฟสายกรุงเทพ นครราชสีมา ในสมัยรัชกาลที่ 5 เป็นส่วนสำคัญทำให้ชาวจีนได้เข้าสู่ภาคอีสานมากขึ้น โดยมีจุดเริ่มต้นที่จังหวัดนครราชสีมา ก่อนกระจายเข้ามาตั้งบ้านเรือนทำมาหากินในชุมชนเมืองตามทางรถไฟ โดยเฉพาะเมืองที่เป็นศูนย์กลางทางเศรษฐกิจ อาทิ ขอนแก่น อุดรธานี หนองคาย อุบลราชธานี เป็นต้น การเข้ามาของชาวจีนในจังหวัดสกลนคร พบหลักฐานเข้ามาก่อนปีพ.ศ. 2432 สมัยรัชกาลที่ 5 โดยทำการค้าขายตั้งรกรากทำมาหากิน และแต่งงานกับคนในพื้นที่ โดยเฉพาะในเขตอำเภอเมืองสกลนคร อำเภอสว่างแดนดิน อำเภอพังโคน ปัจจุบันชาวจีนมีบทบาทอย่างกว้างขวาง อาทิ ด้านสังคม เศรษฐกิจ การเมือง และวัฒนธรรม ของจังหวัดสกลนคร โดยเฉพาะบทบาทด้านเศรษฐกิจ สังคม และการเมืองท้องถิ่น ยกตัวอย่างเช่น การค้าขายในจังหวัด การมีส่วนร่วมทางการเมืองท้องถิ่น รวมทั้งการก่อตั้งสมาคมชาวจีนภายในจังหวัด